ยูสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับแม่ใบไผ่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่ใบไผ่จะมาบอกวิธีนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนพื้นที่ในการเล่น Facebook นะคะ เราก็สามารถได้รับรายได้เพิ่มขึ้นนะคะสักครู่ทุกคนนะคะ พบกับแม่ใบไผ่อีกแล้วนะคะ ใครนะคะ หลายคนนะคะ ที่ชอบดูแบบว่าแม่ไผ่จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ลืมเดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่ โอเคนะคะ หลายคนนะคะเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook อยู่แล้ว ชอบแบบว่าดูคลิปวิดีโอ ชอบดูแบบว่าเรื่อง แบบว่าเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เราชอบดูอยู่แล้วแต่เรารู้หรือไม่คะ ทุกครั้งที่เราไปดูของเขาอะค่ะ เขาคนนั้นหรือเจ้าของเพจเขาก็สามารถมีรายได้ได้เหมือนกัน ยิ่งยอดวิวสูงเท่าไหร่ ยิ่งเราเป็นคนดูให้เขานะ เขาก็ยิ่งได้รับเงินถามว่าได้รับจากไหน Facebook อะค่ะ ก็จะเป็นคน ได้รับเงินโดยตรงจาก Facebook เลย ถ้าหลายๆคนจะดีกว่ากันไหมคะ ถ้าวันนี้นะ มาเป็นของเรา เราได้รับเงินโดยตรงจาก Facebook ทุกทีนะคะ เราไปดูวิดีโอของคนอื่นใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะทำยังไง ให้เราเนี่ยแหละ เปลี่ยนพื้นที่ของเราให้คนแบบมาดูวิดีโอของเราบ้าง ก็คือเอาง่ายๆสรุปเลย คือปกตินะคะ เราจะเล่น Facebook อะค่ะ เราจะเล่นบนแพลตฟอร์ม Facebook นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเล่นแบบว่าการโพสต์วิดีโอของตัวเราเอง หรือเป็นวิดีโอที่เราเคยโพสต์อยู่ใน Facebook แล้ว เปลี่ยนนะคะ ให้มาโพสต์ในแฟนเพจ ให้มาโพสต์ในแฟนเพจ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเรายิ่งโพสต์ในแฟนเพจนะคะ มีการยอดวิวได้ดูมากเท่าไหร่ และเราก็สามารถมีรายได้จาก Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคุณสมบัติของการรับรายได้จาก Facebook นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แม่ใบไผ่ก็จะมา บอกให้นะคะ แต่แม่ไผ่กำลังจะพูดคร่าวๆว่าวันนี้เราเป็นผู้ดูของคนอื่น คนอื่นก็ได้รับเงินถูกต้องไหมคะ แต่มันจะดีกว่ากันไหมถ้าคนอื่น เราเป็นผู้สร้างให้คนอื่นดูบ้าง ไผ่ว่าวันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีโอกาสทองนะคะสำหรับคนไหนที่ไม่ชอบแบบว่าสร้างตัวตนไม่ชอบไลฟ์สดไม่ชอบขายของหรือจะไลฟ์สดจะสร้างตัวตนก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าคุณทำในแพลตฟอร์มที่ถูกนะคะ คุณก็สามารถได้รับรายได้จาก Facebook ได้เหมือนกัน วันนี้แม่ใบไผ่นะ แม่ใบไผ่ไม่ได้เป็นคนมาสอนเองนะคะ แต่แม่ไผ่จะให้ฟังโค้ชบอสนะคะ จะเป็นโค้ชที่สามารถสอนวิธีการรับรายได้จาก Facebook นะคะ นั่นก็คือ Facebook ADSbreak นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสอนยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ
ตอนนี้พวกเรารู้ไหมครับว่าการที่เราจะมีรายได้นะครับบน Facebook ง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook ได้เปิดฟังก์ชันใหม่ก็คือเป็น Facebook Ad Break นะครับ เราสามารถที่จะมีรายได้จากการทำคลิปนั่นก็คือว่าถ้าคลิปใดของเรานะครับที่มีความยาวมากกว่า 3 นาทีนะครับ Facebook นะครับจะเอาโฆษณามาลงในคลิปให้เรา ซึ่งเราก็จะมีรายได้จากตรงนั้นนะครับ เป็นรูปแบบคล้ายๆเหมือนกันกับใน YouTube เลย แต่ว่าเงื่อนไขของ Facebook นะครับจะค่อนข้างง่ายกว่าใน YouTube ถ้าใครสักคนหนึ่งนะครับจะดูคลิปใน YouTube ของเรานะครับ เขาจะต้อง search หาก่อนถึงจะสามารถดูได้ แล้วถ้าเกิดเราติดแท็กหรือว่าติดคำค้นเนี่ยไม่เป็นนะครับ เขาก็จะไม่สามารถเห็นคลิปของเราได้ เพราะฉะนั้นยอดวิวใน YouTube อะครับมันก็เลยเกิดขึ้นช้า ไม่เหมือนกับใน Facebook นะครับ Facebook เนี่ยจะมีการนำส่ง เราสังเกตนะครับว่าเวลาคลิปที่เราดูใน Facebook เนี่ยส่วนมากเราไม่ได้ค้นหาถูกไหมครับ แต่ว่า Facebook อะครับจะมีการนำส่งฟีดข่าวมาให้เราได้ดูเอง เพราะฉะนั้นนะครับยอดวิวใน Facebook นะครับมันก็เลยเป็นยอดวิวที่ขึ้นเร็วกว่าใน YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ ของเราก็เลยจะค่อนข้างเร็วกว่าใน YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครนะครับที่สนใจสำหรับคลาสเรียนนี้นะครับพี่บอสสอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ใครที่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำออนไลน์ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นไม่รู้จะเอาวิดีโอจากที่ไหนมาทำนะครับ พี่บอสมีแหล่งดาวน์โหลดคลิปนะครับ มีแหล่งดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ เป็นหมื่นๆคลิปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะสามารถประหยัดเวลาตรงที่เราไม่ต้องถ่ายทำคลิปเองนะครับ จะมีแหล่งดาวน์โหลดแนะนำให้เราสามารถเอาคลิปนั้นนะครับ มาตัดต่อแล้วก็ใส่โลโก้ช่องของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมีรายได้จากการทำคลิปบน Facebook ปกตินะครับคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงโควิดนะครับพี่บอสลดพิเศษให้เลยนะครับ ใครที่สนใจพิมพ์คำว่า 990 นะครับ มาใต้คอมเมนต์นี้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับทักไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันในคลาสเรียนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมื่อสักครู่นะคะ ก็พี่บอสได้เล่าไปหมดแล้วนะคะ ว่าเราจะมีแหล่งในการดาวน์โหลดคลิปนะคะ คือเราสามารถทำได้บอกเลยนะคะ คนไหนที่ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะทำไม่ได้นะคะไผ่บอกเลยว่าเราทำตามพี่บอสค่อยๆทำตามนะคะไผ่บอกเลยทุกคนสามารถทำได้หมดแล้วทุกคนสามารถรับรายได้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ขอแค่คุณมีใจที่คุณอยากจะเปิดรับรายได้จาก Facebook นะคะไผ่บอกเลยคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะวันนี้แม่ไผ่ก็ฝากคอร์ส Facebook Ad Break ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจที่อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ อีกหนึ่งกระเป๋านะคะ แม่ไผ่แนะนำเด้อจ้าแม่ไผ่แนะนำนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะกับคลิปต่อไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าอันนี้เพียงแค่เราเปลี่ยนพื้นที่ในการเล่น Facebook นะคะ ก็มาเล่นในแฟนเพจเราก็สามารถรับไปได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ถ้าสนใจนะคะว่าจะรู้ลึกเข้าไปยังไงนะคะ เราต้องคุยกันนะคะเนาะวันนี้ก็ขอฝาก Facebook Ad Break ไว้ด้วยนะจ๊ะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ